ยิปซีชี้โชค สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมหมอแมนพลังเลขนะครับ วันนี้ยิปซีชี้โชคนะครับ ก็มาเช็คดวงโชคลาภกันด้วยไพ่ยิปซีกันบ้างนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราดูเรื่องของราศีไปแล้ววันเกิดไปแล้วนะครับ ก็ลองศาสตร์การเสี่ยงทายดูสักหนึ่งศาสตร์นะนั่นคือไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นั่นเอง นะครับ ก็หลายๆท่านเนี่ยก็บางทีก็เลือกเนี่ย บางคนเนี่ยเลือกได้ไพ่ที่ดี หมายเลขที่ดีแต่ไพ่ที่ดีนะครับ แต่ว่าเอ๊ะก็ยังไม่มีโชคลาภนะครับ บางคน ได้กองที่ไม่ดีเลย <laughs> เลือกใบที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็มีโชคลาภนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็เลือกแบบไหนก็ได้ตรงแบบนั้นเลยนะครับสำหรับผลลัพธ์ นะก็แตกต่างกันไปนะเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดานะครับสำหรับการพยากรณ์แบบ ภาพรวมนะมวลรวมแบบนี้แบบเสี่ยงทายแบบนี้นะยิ่งมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนนะครับนะแต่ก็ เป็นเรื่องที่เรามาลุ้นกันสนุกๆนะ ว่าเวลาที่เราเลือกนะการเสี่ยงทายเนี่ยนะคนไทยเราชอบอยู่แล้วนะ <laughs> เสี่ยงทายนะทั้งเรื่องของตัวเลขนะเสี่ยงทายเรื่องของโชคลาภนะครับเรื่องของไพ่นะครับ คนไทยเราชอบอยู่แล้วนะก็ถือว่าถือว่าเรา รับชมกันเนี่ยด้วยความบันเทิงกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับเอาละครับหมอแม่นขอเป็นตัวแทนนะครับผู้ที่เกิดทั้งสิบสองราศีสิบสองลัคนาราศีรวมถึงผู้ที่เกิดทั้งแปดวันนะครับเป็นตัวแทนในการสับไพ่และเลือกไพ่นะครับขอให้พี่ๆน้องๆนะครับตั้งจิตอธิษฐานเลือกตัวเลขที่ชอบ ระหว่างเลขหนึ่งถึงเลขห้านะครับตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่ต้องการนะครับความสำเร็จที่อยากจะได้โชคลาภที่ท่านใฝ่หาเราเลือกเลขที่ท่านชอบมาหนึ่งเลขนะครับหนึ่งถึงห้าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ กรีดไพ่นิดหนึ่ง เอาละครับ ต่อไปนี้ครับ ผู้ที่เลือกหมายเลขหนึ่งครับนี่คือไพ่ของคุณนะครับ โอ้โห แปดดาบแล้วครับถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภนะครับลาภผลนะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้ ไม่เด่นเลยนะครับ ไม่เด่นเลยนะครับนะบ่งบอกในเรื่องของความเสียหายหรือว่าภาระความกดดันแล้วก็เรื่องราววุ่นวายยุ่งยากในชีวิตเสียมากกว่านะครับแปดดาบต้องระมัดระวังเรื่องของคดีความข้อกฎหมายการฟ้องร้องต่างๆด้วยนะครับระวังอุบัติเหตุนะภัยจากของมีคมแล้วก็ความวุ่นวายยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของตัวท่านเองนะครับไพ่ใบนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงทั้งเรื่องคดีความแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งได้ไพ่ใบนี้อ่ะโอเคไม่ต้องตกใจนะครับทุกอย่างมันมีทางแก้อันนี้เป็นเพียงแค่ดูในเรื่องของโชคลาภฟลุกๆเท่านั้นเองอ่าไม่ได้เป็นการสรุปว่าดวงของท่านเนี่ยจะไม่ดีแต่อย่างใดนะครับเราดูกันเพียงแค่บางปัจจัยเท่านั้นนะบางเรื่องบางหัวข้อเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกกันตามตรงว่าอาจจะต้องระงับต้องพักต้องงดไปก่อนนะครับการที่เลือกได้ไพ่ใบนี้นะฮะเรียกว่าแปดดาบนี้ควรจะพักระงับไปก่อนแล้วไปแก้ปัญหาอื่นๆจะดีกว่านะครับไพ่ใบนี้เขาบอกว่าราหูกาลกินีราหูแปลว่าการเสี่ยงโชคกาลกินีก็แปลว่าความเสียหายเพราะนั้นไม่เหมาะที่จะเสี่ยงโชคนะครับไงก็ข้ามๆไปก่อนนะครับ ต่อมาครับผู้ที่เลือกหมายเลขสองนะครับนี่คือไพ่ของคุณ โอ้โหนะครับ แปดไม้เท้านะเมื่อกี้ก็แปดดาบนี่แปดไม้เท้านะแปดไม้เท้าจริงๆแล้วเนี่ยบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่จะเข้ามาโอกาสดีๆที่จะเข้ามาข่าวดีๆที่จะเข้าเข้ามา ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจต่างๆการค้าการขายการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันนี้โดดเด่นมากนะครับแสดงว่าคนที่เลือกหมายเลขสองเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ต้อง ไม่เป็นต้องไปโฟกัสเกี่ยวเรื่องของลาภผลเงินทองหรือว่าอะไรที่ได้แบบฟลุกๆเนี่ยหรือว่าสลากหรือว่าหวยเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเด่นในเรื่องของชีวิตในเรื่องของดวงชะตาภาพรวมต่างๆเช่นการงานนะฮะความก้าวหน้าในชีวิตนะครับการค้าการขายธุรกิจต่างๆเจริญงอกงามนะซึ่งดีกว่าได้ผลดีกว่าแล้วก็ชัวร์กว่าเรื่องของโชคลาภอีกนะครับนะก็ต้องบอกว่าไอ้ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับอ่าถ้าพูดในเรื่องของโชคลาภ โอเคคนดวงดีเนี่ยก็ ถือว่ามีสิทธิ์แหละนะครับแต่ว่าไพ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นเรื่องเงินนะฮะขึ้นเรื่องงานมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะลุ้นนะครับคุณอาจจะลองลุ้นนะฮะในเลขที่แบบใกล้ตัวคุณเช่นเลขที่เกี่ยวกับงานของคุณเลขห้องออฟฟิศนะฮะที่คุณทำงานหรือว่าถ้าคุณทำงานเนี่ยคุณขับรถคันไหนไปทำงานก็ลองนะลุ้นเลขรถที่ขับไปทำงานดูนะครับหรือว่าบางคนทำงานที่บ้านนะคุณลองลุ้นเอาเลขบ้านเนี่ยมาซื้อได้ถ้าเกิดคุณทำงานที่บ้านนะเลขอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับนะเรื่องนี้ เลขสองเนี่ยนะไพ่ใบนี้คือถือว่าดีมากๆนะครับยังไงก็เป็นเรื่องราวที่คุณไม่ต้องไปซีเรียสกันแล้วกันนะครับต่อมาครับหมายเลขสามครับนี่คือไพ่ของคุณนะครับ ไพ่สองดาบนะครับ ไพ่สองดาบเนี่ยแสดงว่ายังลังเลอยู่นะว่าเอ๊ะโชค งวดนี้เนี่ยคุณจะซื้อเลขอะไรดี <laughs> จะลุ้นเลขอะไรดีหรือว่าเอ๊ะฉันจะมีโชคลาภหรือเปล่าจะซื้อดีหรือไม่นะครับจริงๆแล้วไพ่สองดาบเนี่ยครับเปรียบเสมือนว่ากำลังเผชิญในเรื่องราวที่ต้องเลือกอะไรบางอย่างนะมีทางสองทางให้เลือกนะหรือว่ามีสองวิธีที่ให้ เราเลือกนะครับมีสองงานที่ให้เลือกนะมีอะไรต่างๆที่มันเป็นสองเวนะฮะให้เราเลือกนะครับเพราะนั้นบางทีเนี่ยอาจจะต้องเลือกด้วยความกั้นใจที่จะเลือกนิดนึงนะครับหรือบางทีอาจจะ กำลังเลือกไม่ถูกเลยนะฮะว่าชีวิตจะไปทางไหนหรืออะไรยังไงนะครับก็แนะนำนะครับจริงๆไพ่ใบนี้ไพ่เป็นไพ่ดาบออกมาเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องโชคลาภอาจจะไม่ได้เด่นนะครับนะอาจจะไม่ได้เด่นอาจจะต้องย้อนกลับไปแก้ปัญหาเก่าๆก่อนนะครับเช่นเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นหนี้อยู่นะฮะอ่าย้อนกลับไปแก้หนี้แก้สินก่อนใช้หนี้ก่อนก่อนที่จะเอาเงินไปซื้อหวยนะไปใช้หนี้ก่อน <laughs> ไปใช้หนี้ก่อนเพราะว่าบางทีเอ๊ะเดี๋ยวเลือกนะ อ่าจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อหวยหรือไปใช้หนี้ดีบางทีเดี๋ยวไปซื้อหวยอ่ะเกิดไม่ไม่ได้กำไรขึ้นมานะเดี๋ยวจะยุ่งยากเดี๋ยวจะวุ่นวายนะครับยังไงก็ไปใช้หนี้ก่อนดีกว่าเป็นอะไรที่ชัวร์ๆกว่านะถ้าพูดถึงถ้าเปิดมีทางเลือกสองทางนะอ่าแต่ยิ่งไพ่ใบนี้ก็ถ้างดในเรื่องของการเสี่ยงโชคได้เนี่ยก็ขอให้งดไปก่อนนะครับนะในงวดหน้าก็ยังมีโอกาสนะครับอ่ะต่อมาครับผู้ที่เลือกหมายเลขสี่นะครับนี่คือไพ่ของคุณ โอ้โห ห้าดาบครับ วันนี้นะไพ่ไม่ค่อยเป็นใจเลยนะครับนะไพ่ออกจะไม่ค่อยดีนะครับหมายเลขสี่เนี่ยพอได้ไพ่ห้าดาบแล้วต้องบอกว่าเอ้ยบางทีเนี่ยเรื่องโชคลาภบางทีเขาจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวคือบางทีอาจจะมาในเลขที่เราเนี่ยไม่ได้ซื้อหรือว่าไม่ได้โฟกัสไม่ได้ตั้งใจที่จะ ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าคือบางทีอาจจะมาเลขที่ใกล้ตัวโดยที่เราเองเนี่ยไม่คาดฝันก็ได้นะครับแต่มันจะเหมือนกับแบบหลอกว่าเหมือนเหมือนจะมาเหมือนจะมานะแต่สุดท้ายเฉียดไปอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ต้องบอกว่า ไพ่ดาบขึ้นมาอีกแล้วถ้าพักระงับได้ก็พักระงับนะครับเรื่องโชคลาภเนี่ยนะบางทีเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เกิดเหตุที่ว่า ทุ่มเทไปนะแต่ผิดหวัง นะไม่ได้ดั่งใจนะครับนี่นี่บางทีเขาอาจจะมาเตือนเราก็ได้นะฮะหรือบางทีอาจจะถูกเนี่ยแต่ว่า ถูกแบบนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะถูกแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะเอ่อเพราะระมัดระวังในเรื่องของเอ่อความขุ่นข้องหมองใจหรือว่าการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างด้วยก็แล้วกันนะเพราะไพ่ดาบเวลาขึ้นมาเงี้ย มันต้องมีนะห้าดาบเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เราทำโดยที่เราไม่ได้บอกคนรอบข้างนะเป็นไพ่ที่ลักลอบทำ <laughs> คือคือบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้แต่เป็นเรื่องที่เราเราเราไม่ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ คนใกล้ตัวเรานะให้เขารู้บางคนอาจจะแบบแอบไปซื้อหวยเยอะนะ <laughs> ไม่บอกให้สามีหรือภรรยารู้นะแอบไปซื้อก็เป็นได้นะแต่ระวังเดี๋ยวมันจะมันจะเสียหายเยอะนะครับก็พักได้ก็พักดีกว่าก็ว่ากันตามตรงนะหน้าไพ่ออกมาแบบนี้นะครับต่อมาครับไพ่หมายเลขห้าครับอ่ะใบสุดท้ายแล้วอ่ะใครที่เลือกหมายเลขห้าอาจจะตุ้มๆต่อมๆแล้วนะว่าโอ้โหผ่านมาสี่ใบเนี่ยไม่ชัดเจนเลยนะครับสี่หมายเลขเนี่ยมีดีอยู่แค่ใบเดียวเองนะครับอ่ะเรามาลุ้นกันสำหรับหมายเลขห้าครับนี่คือไพ่ของคุณครับ โอ้โห นึก ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับเป็นไพ่ที่ดีมากเขาเรียกว่า เอ่อสิ่งที่เราหว่านพืชเอาไว้เนี่ยสามารถที่หวังผลได้แล้ว นะครับบุญวาสนาบุญนำกรรมแต่งที่เราได้ทำมาได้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 เขาเรียกว่าสร้างบุญมา บางทีอาจจะเริ่มผลิดอกออกผลแล้วนะอ่าเขาเรียกผลแห่งบุญนั้นน่ะเริ่มที่จะกลับมาคืนสู่เราแล้วเปรียบเสมือนการลงทุนเอาไว้ครับแล้วก็เฝ้ารอนะครับการเก็บนะผลประโยชน์นะการผลิดอกออกผลแล้วนะฮะ การลงทุนของฉันผลิดอกออกผลแล้วนะนี่คือเริ่มที่จะได้เก็บกินแล้วนะอ่าก็แสดงว่าเรื่องของโชคลาภมีลุ้นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเจ็ดเหรียญนะครับเป็นไพ่เงินชัดเจนอ่าเป็นไพ่เงินอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่เราเองเนี่ยตามแล้วก็ซื้อมาเนี่ยมากมายหลายงวดเป็นระยะเวลาที่นานแล้วแล้วบางทีเขาอาจจะมาหรือว่าอาจจะไม่มาเลยสำหรับบางคนนะบางทีอาจจะมีมาบ้างเรื่อยๆนะแต่คราวนี้จะมาอีกนะครับส่วนใครที่เคยตามนะที่เลือกหมายเลขห้าเนี่ยแล้วเคยตามเลขไหนแล้วยังไม่มาเนี่ยงวดนี้ก็ลองอีกสักหน่อยนึงนะ <laughs> ลองติดๆลองตามๆดูอีกสักงวดนึงนะบางทีไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนเราลงทุนไว้นานแล้วแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มได้ผลิดอกออกผลได้เก็บกินนะครับเพราะนั้น นี่ก็คือไพ่ที่ดีที่สุดของวันนี้นะอ่าในไพ่หมายเลขห้าเนี่ยก็คือไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยดีที่สุดแล้วและเป็นไพ่เงินโดยตรงนะครับเอ่อก็ถือว่าใช้ได้ใครที่เลือกหมายเลขห้าเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ผลกำไรนะครับรวมไปถึงเรื่องของกิจการการงานต่างๆด้วยนะครับการลงทุนการค้าการขายนะครับการลงทุนในหุ้นนะหรือว่าปันผลต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เนี่ยบอกเรื่องของโชคลาภด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเงินเงินทองทองที่เราจะได้มาจากช่องทางอื่นด้วยนะครับการพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับโดยเฉพาะการพยากรณ์ภาพรวมแบบนี้นะในคลิปแบบนี้ก็อาจจะมีผลเนี่ยประมาณสักไม่เกินสองสัปดาห์นะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะว่าชีวิตของท่านมีเรื่องราวที่ไปเกี่ยวข้องนะฮะกับไพ่ใบนี้หรือเปล่ามีแนวโน้มที่ดีหรือเปล่า นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะผิดถูกอย่างไรนะครับ ก็คุยกันนะคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้นะสังคมแห่งการแบ่งปันแล้วก็เอื้อเฟื้อนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกัน แล้วก็มีโชคลาภกันทุกท่านเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับอ่ะเดี๋ยวแมนขึ้นให้นะครับสำหรับห้าใบนี้นะใครเลือกหมายเลขไหนกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ บางทีอาจจะถูกใจ บางท่านอาจจะไม่ถูกใจนะอ่ะก็ต้องขออภัยด้วยก็ว่ากันตามหน้าไพ่หมอแมนเปิดสดๆนะไม่มีการมาเซตนะเซตเอาแต่ไพ่ที่ดีๆเนี่ยเพื่อให้ยอดวิวมันสูงเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่หมอแมนนะอ่าก็เปิดยังไงก็ได้แบบนั้นแหละ <laughs> นะครับเปิดมายังไงก็เอาแบบนั้นโชว์เลยนะครับเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกใบไหนอะไรยังไงก็นะเอ่อเอาเป็นว่าใครที่อ่าเลือกไพ่ดีนะก็หมอแมนก็ขอให้ท่านได้โชคตามไพ่ขอให้ท่านพิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนายนะครับขอให้มีโชคนะครับแล้วถ้าใครที่เลือกไพ่ที่ไม่ดีเนี่ยนะก็ขอให้นะพิมพ์ว่า ขอให้ อิทธิพลดวงดาวและอิทธิพลของไพ่ที่ไม่ดีเลยนะครับนะได้กลับกลายปรับเปลี่ยนนะพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับและขอให้มีโชคลาภตามมาก็แล้วกันนะครับขอให้ท่านโชคดีนะมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ